เจ้านี่สมศรีจะมายำหน่อส้มเจ้า อยากกินยำหน่อส้มมาหลายวันละ อันนี้คือหน่อส้มถุงนี่หกสิบบาทเจ้า หกสิบบาทนะ ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองขน สมศรีก็จะล้างแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มเจ้า จิ้มละโอเคอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ เราเอาไปต้มกัน อันนี้สมศรีต้มก็ใส่มะแข้งไปตัวเจ้า มะแข้งแปลว่าหยัง มะเขือพวงนะคะ ภาษาไทยมะเขือพวง คือมะแข้ง ใส่มะแข้งลงไปเจ้าต้ม มันจะได้อร่อยอร่อย ระหว่างรอหน่อไม้ดอง ต้มซุก เอากลับมาทอดปลาทูเจ้า ทอดกับเครื่องอบ เตาอบไร้น้ำมัน กินมันจะได้แห้งตัวใดเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเจ้า โรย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  เอาไปเข้าเตาอบประมาณ เจ็ดนาที กับด้านซ้ายด้านขวาก็ประมาณสิบสี่นาทีเจ้า แป๊บเดียว สองร้อยองศา ช่วงที่เราทำต้ม ต้มหน่อส้มกับ ช่วงที่เราต้มหน่อไม้ดองกับปิ้งปลาทู เราก็จะมาต้มน้ำ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะเจ้า น้ำส้มสายชูอยู่ในกาน้ำร้อน กับน้ำเปล่า ทำไมถึงเอาใส่ใน สามารถที่จะทำความสะอาดกาได้ กากาน้ำร้อนเราขาวๆอ่ะ มันจะออกหมดเลยนะเจ้า แถมอย่างหนึ่ง ไอเห็นไหมสมศรีปล่อยให้ไอมันขึ้น เพราะว่ามันจะดับกลิ่นหน่อไม้ดองกับ มันจะช่วยดับกลิ่นได้ประมาณหนึ่ง อืม มันจะดับกลิ่นเหม็นในบ้านนะได้ประมาณหนึ่งเจ้า แต่ต้องทำพร้อมกันเห็นไหม สมศรีจะต้มหน่อไม้ดองกับต้มหน่อ ต้มน้ำส้มสายชูพร้อมกันเลยเจ้า มันจะช่วยดับกลิ่นได้นะคะ กับประมาณหนึ่งเนาะ ถามว่ามันจะเหม็นหน่อส้มก่อน มันก็เหม็น มันเหม็นนิดๆ แต่ส่วนมากกิน มันจะกินอะไรอย่างนี้ กินน้ำส้มสายชูอ่ะ มันมากกว่า อืม มันจะกินแรงกว่า หน่อไม้ดองด้วยซ้ำนะ ถ้าเราต้มอ่ะ ต้มให้มันเป็นไอขึ้นมาเลยนะเจ้า อันนี้หน่อไม้ดอง สมศรีต้มซุกแล้วเนาะ สมศรีก็จะมาหั่นเจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ อันนี้ที่เอาออกนี่เพราะมันแก่แล้ว เขาเอาแก่ๆใส่มาตัวมันกินได้นะคะ สมศรีก็เลยต้องเอาทิ้ง ลองทำดูนะเจ้า ทำให้กาน้ำร้อนมันสะอาดตัวกลับมาติดกาน้ำร้อนเหมือนเดิมนะ ทำให้กาน้ำร้อนที่มันเป็นไหม เวลาเราต้มน้ำหนักๆอะมันจะเป็นคราบขาวๆอ่ะ มันจะออกเกลี้ยงหมดเลยเจ้า เอาน้ำส้มสายชูก็น้ำเปล่าใส่ลงไปแล้วก็ต้มนะ อย่าลืมเอาทิ้งด้วยนะ มันจะเอาไปต้มกาแฟเด้อ <laughs> คุณสามีสมศรี คุณศรีเคยลืมครั้งหนึ่ง จะครอบ จะครอบอัน เอาเอาใส่กาแฟ ทำไมกาแฟฉันเปรี้ยวๆ <laughs> อันนี้ปลาทูอบเสร็จแล้วเห็นไหม งามเจ้า อันนี้พริกสมศรีก็คั่วแจ่แข็งไว้แล้วเนาะ สมศรีก็ใส่พริกสดกับกระเทียมลงไปเจ้า ยำหน่อส้มหรือว่าซุปหน่อไม้ดองของคนเหนือเนาะ เสร็จแล้วก็ตำ ตำพริกเลียกแล้วแล้วก็ใส่ปรุงเครื่องด้วยชูรส ใครอยากใส่น้ำปูก็ใส่ได้นะ ใส่ปลาทูก็ใส่ได้อร่อยนะ แต่สมศรีไม่ได้ใส่นะ แต่สมศรีจะเอาแก้มเอาเจ้า สมศรีจะใส่รสดีนิดนึง เพราะสมศรีมันได้ใส่เกลือเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป โคเลโคเลให้มันเข้ากัน สูตรไผสูตรมันเนาะ อย่างสมศรีบอกนั่นแหละเจ้า ใครอยากใส่น้ำปูก็ใส่ได้ ใครอยากใส่ปลาทูก็อร่อยดีนะคะ ลองดูค่ะ แต่สมสมศรีไม่ใส่ปลาทูนะ เดี๋ยวสมศรีจะแก้มเอา นี่เจ้า ตอนช่วงนี้ก็ตั้งกระทะ ตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อ ใครอยากพัดน้ำมันก็ได้ ไม่พัดก็ได้ซ่าคนโบราณพอจะไม่พัดน้ำมันเนาะ อันนี้สมศรีก็พัดน้ำมันเจ้า ใส่ในหม้อเลย เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมทำเยอะ สมศรีกินหมดก่อ กินหมดเจ้า สมศรีทำเยอะเพราะอย่างเพราะกินหน่อไม้ดองมันแรง สมศรีทำทีหนึ่งก็ทำเยอะๆเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ที่เหลือเราก็ไปแจ่แข็งไว้ ถึงเวลาเราก็ออกมากินได้เลยเจ้า เสร็จละ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า กินข้าวเจ้า ยำหน่อส้มทำโมอีสมศรีกว่าจะแล้ว สปะสเปดเจ้ามา <laughs> อยากตั้งแต่หกโมงอ่ะ เดี๋ยวก็โทรศัพท์ เดี๋ยวก็อันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้ มากินข้าวด้วยกันเจ้า อยากกินข้าว หน้ามันต้องไฟเห็นไหม เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะ หน้ามันต้องไฟ ยำอย่างนี้ยำหน่อส้มต้องกินกับปลาทูเค็ม มันถึงจะหลำนะคะ ปลาทูเค็มหรือว่าปลาทูนึ่งมันถึงจะอร่อย สมศรีอบมันนะ เผ็ดๆเมาะๆ ยำหน่อส้มเจ้า มากินข้าวด้วยกัน ต้องมีมะเขือกรอบๆเนาะ กับใบกรอบๆเหมาะขนาดเนาะ อืม ถั่ว อันนั้นหวานเนี่ย ใส่ใบกลมกรอบ จะเหมาะเนาะ มันมี ได้ตำใส่ เอากลับเอากันแล้วกัน มะ หอมป้อม ใผจะใส่น้ำปูก็ได้นะ สมศรีบ่ใส่น้ำปูอะ สมศรีน้ำปูมีก่ะ น้ำปูก็มีนะเจ้า ผักกรอบๆ ตี้เหลือ ใส่ช่องแข็ง เพราะกลิ่นมันเหม็นเนาะ เฮาเยียะทีเดียวเลยเจ้า เยียะหลายครั้ง เอ็นดูคุณสามี แต่มันก็เหม็นนะ สมศรีต้มน้ำส้มตวย หันก่อ ในเต๋าอะ ล้าง ล้างก๋าน้ำฮ้อนตวย เนาะ ก๋าน้ำฮ้อนมันเป๋นคราบขาวๆ อะ เอาน้ำส้มใส่ แล้วก็ต้ม มันจะออกหมดละ เหมาะ เผ็ด ยำหน่อส้มมันต้องเผ็ดเผ็ด ถึงจะลำ เหมาะขนาด ยำหน่อส้ม บ้านเฮามันต้องกินตอนเนาะฮ้อนๆ อากาศฮ้อนๆเนี่ยนะกินยำหน่อส้ม เผ็ดเผ็ดเหมาะขนาดเลย ใครไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม เพจมาก กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ